เทศกาลชูซอกนะคะในประเทศเกาหลีค่ะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะกับช่วงวันหยุดยาวค่ะโดยนะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เป็นประจำนะคะที่เหล่าบรรดาไอดอล K-POP นะคะเขาก็จะมีการสวมชุดฮันบกนะคะแล้วก็มีการออกมาอวยพรค่ะให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะแต่ปีนี้เนี่ยยังไม่เห็นว่า Blackpink นะคะใส่ชุดฮันบกแต่อย่างใดนะคะมีเห็นไปโปรโมทอัลบั้มเหมือนกันนะคะผ่านทาง Spotify นะคะก็อย่างที่เห็นค่ะมีคลิปออกมาบ้างประปรายนะคะแล้วก็โรเซ่ค่ะวันนี้นะคะเธอมาใน Channel Plus นะคะแล้วก็มีการพูดถึงเทศกาลนี้ด้วยค่ะบอกว่า Blink นะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะมีช่วงเวลาดีๆนะคะในช่วงเทศกาลชูซอกค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วก็มีความสุขค่ะฉันแน่ใจนะคะว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากมายเนาะในปีนี้ที่ผ่านมานะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะฉันหวังว่านะคะทุกคนค่ะจะได้กินอาหารอร่อยๆนะคะมากมายในเทศกาลชูซอกนี้นะคะแล้วก็มีช่วงเวลาที่ดีค่ะกับครอบครัวของคุณด้วยนะคะแล้วก็ขอให้กำจัดความเครียดทั้งหมดของคุณออกไปนะเท่าที่ฉันรู้สึกนะคะเสมอมาเลยก็คือรู้สึกขอโทษนะคะแล้วก็ขอบคุณนะที่ทุกคนนั้นนะคะอยู่เคียงข้างกันเสมอมานะคะ และเธอนะคะก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าคิดถึงบลิ้งเหลือเกินค่ะพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่า The Album ค่ะก็กำลังจะออกแล้วนะในวันพรุ่งนี้นะคะก็หวังว่า Blink ค่ะคงจะชอบมันนะคะแล้วก็มีการบอกค่ะว่าขอให้มีความสุขนะคะในเทศกาลชูซอกนะคะและนี่ก็คือภาพถ่ายของเธอค่ะซึ่งเธอบอกว่าเพิ่งจะถ่ายมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะก็มีการเอามาฝาก Blink ด้วยนะคะแอดก็เลยเอามาให้ดูด้วยค่ะส่วนทางด้านลิซ่าเองนะคะก็มีการพูดถึงนะคะช่วงเทศกาลชูซอกด้วยเหมือนกันค่ะเธอบอกนะคะว่าช่วงวันหยุดเนี่ยเราก็คงจะฝังตัวเกี่ยวกับการทำงาน The Album นี่แหละค่ะแต่ถึงยังไงก็ตามนะคะพอถึงวันหยุดจริงๆเนี่ยก็คงจะได้พักผ่อนเหมือนกันนะโดยเธอค่ะก็วางแผนนะคะว่าจะนั่งดูพระจันทร์เต็มดวงค่ะพร้อมกับขอพรนะคะให้ได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยพร้อมกับสมาชิก Blackpink ด้วยค่ะแล้วก็มีการขอพรนะคะอยากจะขอพรให้ทุกคนค่ะในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะขอให้พรของทุกคนนั้นสมหวังเป็นจริงค่ะโดยเธอค่ะบอกว่าเธอนะคะอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่มอบความรักนะคะที่มากมายค่ะให้กับเธอนะคะพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าเธอนั้นทำงานอย่างหนักค่ะเพื่อที่จะตอบแทนความรักนั้นคืนกลับไปให้กับบลิ้งนะคะแล้วก็ตั้งตารอกันด้วยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะกับ The Album นะคะของสาวๆ Blackpink ค่ะ และนี่ก็เป็นนะคะความเคลื่อนไหวค่ะของทั้งโรเซ่และก็ลิซ่านะคะเกี่ยวกับเทศกาลชูซอกค่ะซึ่งก็เป็นวันหยุดยาวนะคะแหมพอมีวันหยุดยาวๆแบบนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าลิซ่าเองนะคะก็คิดถึงบ้านนะคิดถึงเมืองไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีการอยากจะขอพรนะคะแล้วก็อยากจะพาสาวๆ Blackpink เนาะมาเที่ยวเมืองไทยด้วยเหมือนกันนะคะแหมก็ขอให้พรของเธอนะคะเป็นจริงในเร็ววันค่ะจะได้เห็นสาวๆ Blackpink นะคะมาเที่ยวในเมืองไทยอีกสักครั้งหนึ่งเนาะค่ะอัปเดตล่าสุดค่ะก็ประมาณนี้นะคะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า